เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบดีๆของชีวิตเพื่อความสุขแล้วก็ความสำเร็จค่ะแล้วก็ค้นพบตัวตนของเราทั้งโลกภายนอกแล้วก็โลกภายในนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนังสือที่จะนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะเป็นหนังสือของผู้เขียนที่เป็นคนที่ นักเขียนหนึ่งใน คนที่ชอบมากที่สุดนะคะก็คือคุณโยชิโนริโนงูจินะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะก็สร้างชื่อเสียงให้กับคุณโยชิโนริโนงูจิ เป็นอย่างมากเป็นหนังสือเล่มแรกค่ะที่ตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ติดตามหลังจากหนังสือเล่มนี้ค่ะชื่อว่าหนังสือกฎแห่งกระจกค่ะเขาบอกว่ากฎแห่งกระจกเนี่ยเป็นกฎมหัศจรรย์ที่จะช่วยแก้ไขทุกปัญหาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยค่ะก็คือกระจกสะท้อนจิตใจของเราเองนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ค่ะเขา เขียนเป็น เหมือนตัวละครนะคะที่บอกถึงตัวละครก็คือเอโกะเนี่ยค่ะซึ่งเป็นแม่บ้านอายุประมาณ41ปีเนี่ย กังวลใจในเรื่องของลูกชายนะคะซึ่งลูกชายของเธอเนี่ยกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่5นะคะชื่อยูตะนะคะที่ถูกเพื่อนแกล้งตลอดเวลาแล้วก็ คนเป็นแม่ก็เลยทุกข์ใจนะคะจริงๆแล้วนะคะ ยูตะเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าสามีของคุณเอโกะเนี่ยค่ะก็เลยแนะนำให้พอเห็นภรรยาเนี่ยทุกข์ใจมากๆก็เลยแนะนำให้ภรรยาเนี่ยรู้จักกับเพื่อน ของสามีนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับด้านจิตวิทยานะคะแล้วก็ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาแก่บริษัทแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะซึ่งสามีของเธอเนี่ยก็เป็นเพื่อนนะคะแล้วก็พบว่าเพื่อนของตัวเองเนี่ยเก่งมากๆแล้วก็อยากให้เพื่อนของตัวเองอ่ะชื่อคุณ ยางูจินะคะมาแนะนำภรรยาตัวเองนะว่าจะ ให้คลายวิตกกังวลได้อย่างไรนะคะตอนแรกเอโกะเนี่ยก็ ไม่กล้าที่จะไปขอคำแนะนำหรอกค่ะแต่ด้วยความที่กังวลเรื่องลูกมากๆก็เลยไปขอคำแนะนำปรากฏว่าคำแนะนำที่ได้รับกลับมานะคะที่ได้คำถามกลับมาก็คือว่าตอนนี้คุณเอโกะเนี่ยกำลังเกลียดใครที่เป็นคนใกล้ชิดอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่ยอมรับใครที่เป็นคนใกล้ชิดอยู่หรือเปล่านะคะซึ่งเขาก็พูดถึงกฎอันนึงค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือผลลัพธ์เมื่อมีผลลัพธ์ก็ต้องมีเหตุค่ะ และต้นเหตุก็มาจากจิตใจของเราเองนะคะคือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยก็คือกระจกส่องสะท้อนจิตใจของเราเองดังนั้นการที่เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับคุณเอโกะนะคะในเรื่องของลูกที่ไม่ได้รับการยอมรับเนี่ยก็เหมือนว่าคุณเอโกะเนี่ยกำลังไม่ยอมรับใครบางคนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ เรื่องราวเขาก็พูดถึงว่าเอโกะอะค่ะ มีปมนะคะก็คือไม่ยอมรับพ่อของตัวเองนะตั้งแต่อดีตนะคะแล้วก็โกรธเกลียดพ่อมาตลอดนะคะเพราะว่าคุณพ่อนะคะตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเด็กๆเนี่ยค่ะก็ตามภาษาคุณพ่อค่ะที่รักลูกนะคะห่วงใยลูกแต่ว่า อาจจะดุด่าว่ากล่าวแล้วก็ลูกโกรธนะคะแล้วก็ฝังใจมาเป็นระยะเวลานานนะคะซึ่งทำให้เอโกะเนี่ยเกลียดพ่อมาตลอด20ปีแล้วก็ไม่คุยกับพ่อ เวลาที่จะโทรกลับไปบ้านเนี่ยก็จะขอคุยแต่กับแม่นะคะซึ่งทำให้พ่อเขาเนี่ยทุกข์ใจมาตลอดดังนั้นนะคะ <coughs> คุณยางูจิเนี่ยก็เลยเริ่มต้นเนี่ยค่ะให้เอโกะเนี่ยลองให้อภัยพ่อให้ได้โดยการทำไงทราบไหมคะ คุณผู้ฟังก็คือให้เขียนสิ่งที่ ควรขอบคุณพ่อเนี่ยมาแผ่นหนึ่งเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนสิ่งที่ควรขอบคุณหลังจากนั้นนะคะอีกแผ่นหนึ่งก็ เขียนว่าสิ่งที่อยากจะขอโทษนะคะซึ่ง เขาก็บอกให้เอโกะเนี่ยค่ะพอเขียนจบแล้วเนี่ยก็ให้โทรศัพท์ไปหาคุณพ่อนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณพ่อของเธอเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะคุยกับเอโกะเพราะโดยปกติเอโกะก็จะคุยแต่กับคุณแม่แต่วันนี้ ขอโทรไปคุยกับคุณพ่อปรากฏว่านะคะตอนแรกที่เธอไม่กล้าเนี่ย คุณยางูจิเนี่ยก็ให้คำแนะนำว่าให้เริ่มจากการกระทำจากภายนอกก่อนเดี๋ยวความรู้สึกก็จะตามมันเองนะคะ เธอเลยตัดสินใจด้วยความที่อยากจะให้ลูกตัวเองเนี่ยได้เจอสิ่งดีๆถ้าทำสิ่งนี้แล้วถ้าลูกของเธอดีขึ้นเธอก็ยอมทำอันนี้คือความคิดของคนเป็นแม่นะคะดังนั้นเนี่ยเอโกะก็เลยตัดสินใจ โทรไปหาคุณพ่อแล้วก็พูดในสิ่งที่อยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะขอโทษในขณะที่ตอนแรกเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าไอ้คำขอโทษแล้วก็ อยากขอบคุณนั้นมันไม่ได้ออกมาจากใจจริงๆแต่พอได้เริ่มต้นทำอะค่ะ ก็ปรากฏว่านะคะคุณพ่อเธอที่รับสายโทรศัพท์เธอเนี่ยก็ร้องไห้ค่ะพูดต่อไม่ได้แล้วก็คุณแม่ก็ในเสียงในสายโทรศัพท์นะคะคุณแม่ของเอโกะก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเอโกะพูดอะไรกับพ่อนะคะ ปรากฏว่านะคะ พอรู้สึกอย่างนั้นแล้วเนี่ยเธอก็เลยรู้สึกอยากจะขอโทษจริงๆขึ้นมานะคะก็เลยขอพูดกับพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้กลายเป็นว่าเอโกะเนี่ยร้องไห้แล้วก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณออกมาจากใจนะคะดังนั้นเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่เราทำจากภายนอกเนี่ยเดี๋ยวความรู้สึกมันก็จะตามมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะกฎของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกปัญหาในชีวิตเนี่ยก็เกิดขึ้นเพื่อทำให้เรา รู้ซึ้งถึงความสำคัญของบางสิ่งค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยค่ะการที่เราให้อภัยไม่ได้เนี่ยค่ะก็คือสภาพจิตใจที่เรายึดติดกับอดีตแล้วก็นึกเกลียดใครบางคนอยู่ตลอดเวลานะคะ เมื่อใดที่เราเกลียดคนอื่นแล้วก็ไม่ให้อภัยเนี่ยเราจะไม่รู้สึกสบายใจนะคะ การให้อภัยจึงหมายถึงการปล่อยวางจากการยึดติดกับอดีตเลิกโทษแล้วก็ เลิกที่จะบอกว่าเป็นความผิดของใครนะคะแล้วก็เลือกที่จะมีแต่ความสบายใจดังนั้นนะคะสิ่งแรกที่เราควรให้อภัยก็คือต้องเริ่มให้อภัยจากตัวเองค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาก็มี8ขั้นตอนในการที่จะให้อภัยนะคะโดยเริ่มต้นจากนะคะเขียนรายชื่อนะคะคนที่เราคิดว่าเราให้อภัยไม่ได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยระบายความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคนนั้นน่ะว่าเราโกรธเราเกลียดเขายังไงก็เขียนไปเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่มาอ่าน <laughs> เขาไม่มาอ่านในสิ่งที่เราเขียนอยู่แล้วค่ะและหลังจากนั้นขั้นตอนที่3เขาบอกว่า จินตนาการสาเหตุของการกระทำที่ เขาทำให้เรารู้สึกให้อภัยไม่ได้ ว่าสาเหตุที่เขาต้องทำเช่นนั้นเพราะอะไรมีแรงจูงใจอะไร แล้วก็ให้เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นนะการกระทำนั้นเกิดจากการที่เขาอาจจะด้อยประสบการณ์ความไม่รู้หรือความอ่อนแอของเขานะคะ แล้วก็ พิจารณาการกระทำของคนคนนั้นโดยไม่สนใจว่าถูกหรือผิด แล้วพูดออกมาว่าคุณเองก็คงอยากจะมีความสุขคุณก็คงอยากจะหนีให้พ้นจากความทุกข์เหมือนกันกับฉันเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่4ก็เขียนสิ่งที่ควรขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณคนนั้นออกมาให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะก็ขอให้เขียนลงไปแล้วหลังจากนั้นขั้นตอนที่5เขาบอกว่า ให้ขอพลังจากคำพูดค่ะก็โดยปฏิญาณว่าฉันจะให้อภัยคุณเพื่อความเป็นอิสระความสบายใจแล้วก็ความสุขใจของตัวเองแล้วก็กล่าวขอบคุณซ้ำๆว่านะคะ เขียนชื่อของเขา ขอบคุณนะคะถ้าเป็นไปได้ก็พูดออกเสียงค่ะจะพูดเบาๆหรือพูดให้แค่ตัวเองได้ยินก็ได้ค่ะในขั้นตอนนี้อาจจะไม่ต้องรู้สึกจากใจจริงค่ะ แม้ในจิตใจจะยังรู้สึกไม่ให้อภัยค่ะแต่ขอให้เริ่มต้นจากคำพูดการกระทำภายนอกก่อนนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ ควรใช้เวลาอย่างน้อยสัก10นาทีค่ะ แล้ว10นาทีเนี้ยเราอาจจะพูดได้ประมาณ 400-500 ครั้งค่ะหากเป็นไปได้ก็ให้พูดต่อเนื่องในเรื่องของคำขอบคุณเนี่ยค่ะไปนานถึง30นาทีในขั้นตอนนี้เขาบอกว่าสำคัญมากค่ะ คุณ ยางูจิเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำให้คุณเอโกะเนี่ยโทรศัพท์ไปหาพ่อทันทีโดยข้ามขั้นตอนที่จะขอพลังจากคำพูดนี้ไปนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นกรณีพิเศษแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอันเนี้ยเราต้องลองฝึกนะคะที่จะขอพลังจากคำพูดก่อนนะคะ ก็ฝึกนะคะในการขอบคุณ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 อย่างน้อยติดต่อกัน10นาทีค่ะหรือต่อเนื่องไปถึง30นาที แล้วขั้นตอนที่6ก็คือเขียนสิ่งที่เราอยากจะขอโทษค่ะ เขียนสิ่งที่อยากจะขอโทษคนคนนั้นให้มากที่สุดแล้วเข้าไปสู่ขั้นตอนที่7ก็คือ เขียนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ค่ะว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการรู้จักคนคนนั้นค่ะ เราอาจจะได้เรียนรู้รับรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ จากการที่คิดเรื่องที่ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรกับเขาแล้วก็ควรทำตัวอย่างไรจึงจะทำให้ทั้งตัวเราแล้วก็เขามีความสุขนะคะแล้วขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่8ก็คือประกาศว่าฉันให้อภัยคุณแล้วค่ะนะคะอันนี้คือ8ขั้นตอนในเรื่องของการให้อภัยคือโดยสรุปนะคะหนังสือกฎแห่งกระจกของคุณโยชิโนริโนงูจินะคะก็คือการให้อภัยนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องฝึกในการให้อภัยนะคะก็คือให้อภัยตัวเองเริ่มต้นค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาดังนั้นนะคะเมื่อเราให้อภัยแล้วก็ขอบคุณได้ในทุกสิ่งนะคะ พวกเราค่ะเราจะก้าวข้ามผ่านนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แล้วเราก็จะเติบโตขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นหนังสือนะคะที่สามารถอ่านจบได้ในเวลาเพียง <laughs> ไม่นานค่ะเพราะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะคะมีไม่กี่หน้าค่ะมีประมาณ90 หน้านะคะแล้วก็ ในตอนท้ายเขาก็มีประวัติของผู้เขียนนะคะ ว่าเป็นคนที่เกิดในเมืองฮิโรชิมะนะคะคุณโยชิโนริโนงูจินะคะ ในปี 1963 เนาะแล้วก็เขา จบการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยฮิโรชิมะนะคะชอบอ่านหนังสือจิตวิทยาแล้วก็ปรัชญาสู่ความสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นจบการศึกษาก็เข้าทำงานที่บริษัทจัดหางานแล้วก็ หลังจากนั้นก็ลาออกมาเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับ Mental Management ค่ะนะคะซึ่งมีผู้เข้าอบรมมากกว่า 30,000 คนนะคะ ในปี 1999 เขาก็จัดตั้งสำนักงานที่ปรึกษาทางด้านจิตวิทยาแล้วก็เริ่มจัด Coaching Management นะคะในปี 2003 แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในระยะเวลาไม่นานค่ะนอกจากนี้เขาก็ยังเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับ การให้ความสุขหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาซึ่งก็เป็นหนังสือ bestseller ทั้งสิ้นนะคะซึ่งตัวดิฉันเองก็เคยเอามาให้คุณผู้ฟังแล้วในเล่มก่อนนะคะก็คือการมองด้วยใจนั่นเองนะคะก็อยากเอามาฝากอีกเล่มหนึ่งนะคะก็เป็นอีกเล่มหนึ่งในดวงใจค่ะถ้า คุณผู้ฟังเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะอยากให้คุณผู้ฟังนะคะช่วยกันแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ